สันติสุชาภาพยนตร์เสนอ เทวดาบ๊อง วิสันสันติสุชาอำนวยการสร้างสัญชัยทับทิมแดงกำกับการแสดง หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกวันที่ สิบสาม เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ วันนี้กลับมาดูบทบาทการนำแสดงของพระเอกสมบัติเมธานีนะครับ รับบทเป็น เทวดาบ๊องนะครับนางเอกเป็นคุณนวรัตน์ยุคตนันท์ แล้วก็พระเอกใหม่ครับ คุณจักรมหาชัย คุณแสงระวีบุญแสงนะครับ วันนี้ตัดมาให้ดูเฉพาะฉากที่เห็นอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ แนวบ้องบ้องของเทวดานะครับ เป็นเด็กหญิงตุ๊กตาจินดานุชนะครับ เอาเข้ามาเสิร์ฟ ลองดูนะครับว่าหนังตลกนั้น ตลกท่าทาง ตลกคำพูดแตกต่างกันนะครับ ตลกคำพูดนั้นเราต้องฟังเสียงคำพูดเราถึงจะรู้ว่าตลก แต่ตลกท่าทาง ตลกกริยาต่างๆนั้น ดูหนังแบบไม่ต้องฟังเสียงพูด ก็ตลกนะครับ มาดูลีลาของพระเอกสมบัติเมธานีนะครับ เข้าไปกินข้าวในร้านขายอาหาร ที่ขายโดยคุณแสงระวีบุญแสงกับคุณตุ๊กตาจินดานุชนะครับ นักเลงเข้าไปก่อกวนนะครับ นักเลงก็คือจิ๊กโก๋ในสมัยก่อนนะครับ ทีนี้เทวดาก็แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับ เห็นไหมครับ ปัดเสื้อผ้ากระจุยกระจายสองคนก็หัวเราะนะครับสำหรับฉากนี้นะครับ แล้วมาดูอีกฉากหนึ่งนะครับ คุณจักรมหาชัย คุณนวรัตน์ยุคตนันท์ พากันไปเที่ยว แดนเนรมิตนะครับ ถูกนักเลงเข้ามากวนนะครับ นี่ครับ หนังก็ถ่ายนะครับ คนดูก็นั่งดูกันไปนะครับ นี่ครับ จักรมหาชัยคนเดียวจะสู้ไหวไหมครับ สู้ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ครับ ทีนี้เอายังไงล่ะครับ เทวดาบ้องสมบัตินั้นแอบดูอยู่นะครับค่อยๆวิ่งมานะครับ นวรัตน์ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กมานะครับ นี่ดูนะครับ ดูพระเอกสมบัติเมธานี เขาบอกว่าเป็นนักแสดงต้องแสดงออกได้ทุกบทบาทนะครับ บางคนไม่ชอบหนังเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ชอบที่สมบัติเล่นตลกแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า เสียบุคลิกการเป็นพระเอกนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของการแสดงนะครับ อย่าไปยึดติดนะครับ หนังแต่ละเรื่องนั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับ จะให้พระเอกเล่นอยู่บทเดียวที่เป็นบทครูบทตำรวจ หรือบทคนดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องแสดงได้หลากหลายบทนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นพระเอกนั้นบทหนึ่งที่ไม่เล่นเลยก็คือบทผู้ร้ายนะครับ เล่นยังไม่ได้นะครับ พระเอก ฉากที่คุณโตยอดรักกับเพื่อนนะครับ จับคุณนวรัตน์ยุคตนันมานะครับ เขาบอกให้เอามาฆ่าทิ้งนะครับ แต่ว่าเห็นเป็นสาวสวย จับไม้จับมือกันแล้วก็ได้ก่อนนะครับ สมบัติก็ตามมาช่วยนะครับ ติดตามคู่นี้มาตลอดนะครับ แอบดูนะครับ นวรัตน์ นี่เสกให้เป็นกระดูกผีไปเลยนะครับ ทำไมแข็งจังเลยวะนี่ ดูหน่อยสิโอ้ยกลายเป็นผี วิ่งหนีไปแล้วคนหนึ่งครับอุ้ยไปแล้วครับ กางเกงในลุกนะครับ สมัยก่อน คุณโตจะรักเข้าไปดูอุ้ย โอ้โห ไปแล้วครับ คุณนวรัตน์นี่ตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่า สมบัติที่เป็นจี้กงเทวดาบ้องคนนี้มาช่วยนะครับ ตื่นมาก็กลัวนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นถูกเขาฉุดมานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับตอนนี้ นี่เสกให้เป็นคนคืน เอาน้ำเต้า <laughs> ก็คือ นั่นแหละครับให้ดื่มนิดหนึ่งนะครับ ตื่นมาตกใจครับ ทำไงครับ วิ่งหนีครับ เทวดาไม่วิ่งครับ เหาะตามครับไปดักหน้าชุบมาครับ ฉากนี้ถ่ายที่สถานีรถไฟคลองตันนะครับนี่ครับ วิ่งหนีครับ แต่เทวดาเสกให้วิ่งอยู่กับที่แหละครับแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับว่ามาช่วยนะครับ กว่าคุณนวรัตน์จะเข้าใจนี่เทวดาไม่เหนื่อยครับคุณนวรัตน์เหนื่อยนะครับเพราะวิ่งอย่างเดียว แล้วเมื่อเข้าใจกันดีนะครับสมบัติก็ให้คุณนวรัตน์กลับไปแต่ให้ระวังตัวนะครับเพราะว่าคนที่ปองร้ายนั้นก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับแล้วก็มาถึงฉากสุดท้ายของเรื่องนะครับนี่คุณมรกตจันยาดีนะครับคุณสมบัติเมธานีปลอมตัวเป็นผู้หญิงประเภทสองนะครับ เข้ามาในกลุ่มผู้หญิงทั้งหมดนะครับที่ถูกคุณบุ้ยบุญนันท์ คุณประจวบฤกษ์ยามดีรวมตัวกันนะครับล่อลวงเอามาเพื่อที่จะส่งขายไปต่างประเทศนะครับสมบัติก็เลยปลอมตัวเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ แปลงร่างออกมาเป็นเทวดาจี้กงตัวเดิมนะครับทีนี้ก็จะต้อง ต่อสู้กับเหล่าลูกสมุน ของคุณประจวบฤกษ์ยามดีกับคุณบูนะครับ นี่แหละครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ในสมัยก่อน เด็กๆดูแล้วชอบนะครับเพราะว่าตลกนะครับดูครับลีลามีพัดอันหนึ่งนะครับ แวบๆไปมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูอิทธิฤทธิ์ของ เทวดาจี้กงนี่นะครับนี่เสก มาเลยครับเอาละครับ คนดูสมัยก่อนจะชอบนะครับหนังแนวนี้นะครับเห็นไหมครับผจญตัวก็หายตัวแวบไปนะครับ นี่ก็คิดว่า สมบัตินั้นอยู่ในกระสอบนี่แหละครับที่ดิ้นไปดิ้นมา นะครับลุ้นนะครับ นี่ครับ ลูกสมุนนะครับนี่ถ่ายในโรงสีนะครับนี่นี่ครับเข้าไปทุบนะครับ ดูหน้ามาหน่อยสิอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นลูกพี่เทวดาอยู่นี่ครับ ขำครับคนที่ ดูตอนนั้นแหละครับขำแวบลงมาข้างล่างนะครับทีนี้ครับ จะสู้ยังไงล่ะครับ เยอะนะครับก็ต้องมีลีลานิดหนึ่งนะครับ อิทธิฤทธิ์นั่นมีครับ แต่ว่าต้องลีลาหน่อยนะครับไม่ใช้พร่ำเพรื่อนะครับเก็บแล้วครับนี่เอาอะไรออกมาอ๋อถกแขนเสื้อ เสกกำลังอือโอ้ย อุ้ย อะไรวะนี่ นี่ครับเข้ามาเพิ่มพลังครับ นี่ครับโยนกระสอบมาเอาโยนกระสอบมา ชอบกระสอบเลยเอา นี่ โยนกระสอบก็เตะกระสอบใส่เลยนะครับทีนี้แหละครับเห็นไหมครับกระสอบเตะใส่ โยนใส่ทับกันไปทับกันมานะครับ ยิ้มชอบใจนะครับ หนังสมัยก่อนก็ลักษณะแบบนี้แหละครับออกเป็นหนังแนวตลก สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับมาดูวันนี้อาจจะไม่ตลกนะครับเพราะว่า โลกของเรามันเปลี่ยนไปนะครับคนเรานั้นมีชีวิตที่พบกับสิ่งต่างๆนั้นมากมายแล้วก็รวดเร็วนะครับบางทีก็อาจจะดูหนังแนวนี้ก็อาจจะดูว่าแปลกๆนะครับทำไมคน สมัยก่อนเขาถึงชอบนะครับ นี่ครับมีเทวดามาช่วยอีกนะครับ เหตุที่คนสมัยก่อนชอบเพราะว่าสมัยก่อนความบันเทิงจะมีอยู่แค่หนึ่งการอ่านหนังสือได้ดูภาพนิ่งนะครับ ดูหนังนั้นในโรงภาพยนตร์กับหนังกลางแปลงเท่านั้นแหละครับโทรทัศน์นั้น สองพันยี่สิบสอง นี่ ยังไม่มีแทบทุกบ้านนะครับ โทรทัศน์นั้นแพงนะครับสถานีโทรทัศน์ในสมัยก่อนก็ มีอยู่ไม่กี่สถานีนะครับต่างจังหวัดนี่ต้อง ทำเสาอากาศสูงๆเลยบ้านใครเคยทำไหมครับ <laughs> สูงมากสูงกว่าตัวบ้านนะครับหลายเท่าถึงจะรับคลื่น จากเขตที่เขากำหนดได้นะครับจากกรุงเทพจากขอนแก่น จากลำปางอะไรอย่างนี้นะครับถึงจะรับได้นะครับ ก็เลยความบันเทิงที่คนเห็นมากที่สุดสมัยก่อนก็คือหนังในโรงหนังหรือว่าจอหนังกลางแปลงนะครับ ก็บางทีก็เรียกว่าดูหนังไม่ทั่วถึงพอดูเรื่องใดเรื่องหนึ่งสนุกก็ตลกนะครับไม่เหมือนปัจจุบันนี้ สิ่งที่ทดแทนหนังนั้นมีเยอะนะครับคนก็เลยเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเส้นลึกขึ้นนะครับไม่เส้นตื้นเหมือนคนสมัยก่อนนี่ปราบเสร็จแล้วครับเอาเชือกมัดครับฟึบ <laughs> ดูครับมัดนะครับ <laughs> บางคนไม่นึกนะครับว่าคุณวิสันสันติสุชานี่จะทำหนังแนวตลกแบบนี้นะครับ ก็เป็นกระแสนะครับทำหนังบู๊เป็นหลักนะครับหนังชีวิตบ้างหนังตลกบ้างนะครับเพื่อที่จะสลับ แล้วก็ขายสายต่างจังหวัดนะครับคุณจักรมหาชัยคุณนวรัตน์ยุคธนันนะครับจากจบเขาเรื่องแล้วครับเทวดาก็จะถูกตำรวจจับแต่ไม่ยอมให้จับครับ ปิ๊บไปแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับเทวดาบ๊อง